คุณผู้ชมเชื่อในเรื่องรักแรกพบหรือเปล่าครับ ซึ่งรักแรกพบของผมนั้นอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมแล้ว งุยเขินน่ารักเกินปุยมุย <coughs> เอาเลยครับ สวีดัสสวัสดีเหล่าทาสแมวทุกๆคนเลยนะฮะ ในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Honkai Impact สาม
人でも物でも報酬が十分なら手に入れてあげるよ。
あなたは何が欲しいの？
へへ、簡単だよ。メイの姉ちゃんと友達になりたいんだ。行くよ、カンちゃん。うん、はっ、やっ、へさあ、猫のお出ましだよ。にゃにゃにゃ、やっ、いけ、カンちゃん、叩きつぶせ。うん、少しサボってもバレないよね。
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักหรือว่าได้ยินเกมนี้มาบ้างแล้ว บางคนก็อาจจะเล่นอยู่ด้วยซ้ำ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันดังมากๆ ถ้าใครยังไม่รู้จักเนี่ยนะฮะ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี เป็นเกมต่อสู้กันอย่างเมามัน กดใช้ skill โบบะภาพสวยมากๆ และที่ผมมาในวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าเกม Honkai Impact จะเข้าสู่เวอร์ชัน ห้าจุดหก ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ของเกมนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าไอ้เจ้าเวอร์ชันใหม่ตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรที่น่าสนใจรอเราอยู่บ้าง แต่ก่อนหน้านั้นคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วย ถ้าอยากให้มีเล่นเกมนี้คลิปที่สองเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กันมาเยอะๆนะ เอาละถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลย let's go Honkai Impact เวอร์ชัน ห้าจุดหก จะมีตัวละครใหม่เข้ามา ซึ่งก็คือรักแรกของผม <coughs> อ่าซึ่งก็คือเจ้าของร้านค้าแดนสวรรค์สุดน่ารักที่มีชื่อว่า Pardofelis Reverist Calico เป็นตัวละคร SP โจมตีระยะประชิดประเภทจินตภาพ โจมตีเป็นธาตุน้ำแข็ง ท่วงท่าการต่อสู้ที่ดูแสนจะคล่องแคล่ว เหมือนกับแมวที่ผสมผสานกับนักเต้นสุดพริ้ว เธอเป็นผู้ใช้อาวุธประเภทใหม่นั่นก็คือกงจักรและคอยสู้ร่วมกับคู่หูตัวน้อยที่มีชื่อว่าน้อนแคน แต่ผมว่าเออตัวมันก็ไม่น้อยเท่าไหร่อะนะ และก็ท่าไม้ตายของเธอที่ได้เรียกน้อนแคนเนี่ยออกมาจากฟากฟ้า และก็ล้มทับศัตรูแบบลุกไม่ขึ้นกันเลยทีเดียว และเนื่องจากเธอได้บอกว่า จะเป็นคนหรือสิ่งของ
人でも物でも
ตราบใดที่เธอมีพอจ่าย
報酬が十分なら
ฉันก็ไปหามาให้ได้หมดแหละ
手に入れてあげるよ。
นี่มันเสียงผู้หญิงหรือมิกกี้เมาส์วะเนี่ย เอาละก็เดี๋ยวเราไปดูความแข็งแกร่งของเธอกันเลย เอาละครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือโฉมหน้าของน้อง โอ้โหดูน้องทำท่าผมโดนตกรอบที่สองแล้วเนี่ยเอาละครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือน้อง Pardofelis แล้วสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเห็น gameplay ของเกมนี้นะก็เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูแล้วก็รีวิว skill ของน้องคนนี้แบบว่าพร้อมกันไปเลยละกันแล้วเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยผมจะขอเรียกน้องว่าที่รัก <coughs> อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะเรียกน้องว่าแมวก็แล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วซึ่ง skill น้องแมวของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมน้องจะมีอยู่สองอารมณ์ก็คืออารมณ์ตอนโกรธกับอารมณ์ตอนเชื่องนี่ซึ่งสามารถดูได้ตรงนี้เลยตอนนี้เนี่ยน้องก็จะเป็นอารมณ์ตอนโกรธอยู่นั่นเองแล้วซึ่งท่า combo ตอนโกรธของน้องเนี่ยก็จะเป็นการข่วนสองทีเว้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูปึ๊บปั๊บปั๊บนี่เป็นการข่วนสองทีนะเออแต่ผมลืมให้ดูการโจมตีธรรมดาใช่ไหมและนี่ก็เป็นการโจมตีธรรมดาของน้องแมวของเราชับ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 เห็นไหมฟันไปเรื่อยๆใช้อาวุธใหม่กงจักรฟันไปแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูท่า combo ตอนโกรธกันใหม่ดีกว่ากด O ค้างเพื่อโจมตีท่า combo ตอนโกรธ ปึ๊บเป็นการโจมตีสองครั้งคุณผู้ชมทำ damage แล้วถ้าผมกด skill อาวุธเนี่ยในการกดปุ่มสี่เหลี่ยมน้องจะเปลี่ยนอารมณ์เป็นอารมณ์เชื่องให้ชึบ อ่านี่คุณผู้ชมน้องก็จะกลายเป็นอารมณ์เชื่องแล้วและก่อนหน้านั้นคือน้องก็จะทำ damage ด้วยต่อไปก็จะเป็นท่า combo ตอนอารมณ์เชื่องซึ่งเรียกว่าท่า Frozen Can ก็จะทำการรวบศัตรูที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้นเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูการ combo ของน้องแมวของเรากันเลยดีกว่าบอกได้เลยนะครับว่าโคตรจะพลิ้วไหวซึ่งก่อนอื่นนั้นผมจะใช้ท่า combo ตอนโกรธข่วนสองทีแล้วก็กด skill อาวุธเปลี่ยนเป็นอารมณ์เชื่องแล้วก็ตามด้วยท่า combo ต่อเนื่องของอารมณ์เชื่อง Frozen Can แล้วเราก็กด skill อาวุธอีกครั้งหนึ่งเพื่อต่อ combo ทำการโจมตีพิเศษทำ damage แล้วก็ติดแช่แข็งและหลังจากนั้นก็โจมตีปกติ สี่ถึงห้า ครั้งแบบนี้เป็นยังไงท่วงท่างดงามแล้วก็พริ้วไหวดังสายน้ำที่ดูตาแทบไม่ทันเป็นการ combo ที่รวดเร็วจริงๆผมเองยังกดแทบไม่ทันเลยคุณผู้ชมและต่อไปนี้ก็จะเป็นท่าไม้ตายที่เราจะเรียกน้องแคนออกมาขอทำการอัญเชิญน้องแคนออกมาทับมาเลยนี่เรียกแมวออกมาคุณผู้ชมตัวเบ้อเร่อเบ้อเท่อแล้วก็มาทับนี่ ไหนบอกน้องแมวที่ว่าตัวเล็กตัวเบ้อเร่อเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมนอนหน้าโกรธด้วยอ่านี่ไงคุณผู้ชมการ combo ของน้องแมวของเราก็จะประมาณนี้นะฮะบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวแล้วการอัปเดตใหม่ครั้งนี้มันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมยังจำกิจกรรมแดนสวรรค์แห่งอดีตได้หรือเปล่าถ้าใครที่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยก็น่าจะจำได้ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะเปิดให้เล่นและก็ถูกอัปเดตในเวอร์ชันใหม่ด้วยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูกันเลยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่สามารถเข้ามาที่ห้องโถงนี้ได้มันจะเป็นแค่หน้ากิจกรรมธรรมดาธรรมดาแต่ว่าอันนี้เมื่ออัปเดตมาปุ๊บคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเดินแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างอิสระมากๆและถ้าหากคุณผู้ชมเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยก็จะสามารถรับชุด costume ใหม่ๆได้ฟรีแล้วซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือชุดของ Fervent Tempo แปด Bit Fever ถึงชุดมันจะดูเรียบง่ายแต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆแล้วการอัปเดตมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้มันยังมีอีกหนึ่ง costume ที่มาใหม่ซึ่งนั่นก็คือ Tipsy Hour ชุด costume สำหรับ Raven Midnight Ascent เมื่อสวมชุดนี้ผมหางม้าของเธอนั้นจะดูเท่มากๆขณะวิ่งตาอีกาและมีดสั้นที่เอวของเธอก็ยิ่งเพิ่มบรรยากาศที่อันตรายในสไตล์ของเลเวนอุเจเจลูกพี่แล้วมันก็ยังไม่หมดอีกในเวอร์ชั่น ห้าจุดหก Honkai Impact นั้นจะ rerun กิจกรรมจากตำนานเทพอมตะนอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมคืนที่ไร้ดาวจะเปิดในช่วงท้ายเวอร์ชันอีกด้วยของรางวัลมากมายเช่นคริสตัลคริสตัลฮงไกชิ้นส่วน Reverist Calico และรางวัลอื่นๆอีกมากมายรอคุณอยู่ และที่พิเศษไปกว่านั้น ผู้เล่นยังสามารถรับตาเลื่อนขั้น Herrscher และไอเทมล้ำค่าอีกมากมาย ผ่านกิจกรรมเติมเงิน นอกเหนือจากนี้เสบียง costume จะกลับมาอีกครั้งในอัปเดต patch เวอร์ชัน ห้าจุดหก นี้ และชุดสูทระดับ S สาม ชิ้น และระดับ A จะถูกเพิ่มเข้าสู่เสบียงหอพัก ถ้าคุณผู้ชมเป็นนักสะสมแล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเกมนี้แล้วก็บอกเลยว่าห้ามพลาดมากๆ พลาดแล้วจะเสียจุย และผมก็มีโค้ดมาแจกคุณผู้ชมด้วย ดาวน์โหลดเกมแล้วก็ใช้โค้ดนี้ เพื่อรับรางวัล สามสิบ คริสตัล และก็ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด หินอุกกาบาต และก็บัตรทดลองใช้ Herrscher เอาไปเลยให้ฟรีไม่คิดตังค์ เอาละนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปดูการต่อสู้ที่แท้จริงแล้วก็การจัดทีมกันเลย ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันจะสามารถจัดทีมได้ทั้งหมด สาม ตัว เดี๋ยวมาดูทีมที่ใช้ combo กับน้องแมวกันบ้างดีกว่า ซึ่งด่านเนี่ยมันไม่แนะนำให้ใช้นะ แต่ว่าผมก็จะใช้ ตัวแรกก็จะเป็นน้องซิลเวอร์วิงของเรา ซึ่งเป็นตัว damage หลักของทีมนี้ ตัวที่ สอง ก็จะเป็นน้อง Pardofelis น้องแมวเมียวเมียวของเรานั่นเอง ซึ่งจะเล่นเป็นตำแหน่ง support นะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือน้องแฮกเซอร์บันนี่ ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยก็จะเป็นน้องที่ support เหมือนกัน แล้วก็ใส่ตัวช่วยโจมตีเข้าไปด้วย เอาละคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้วเราไปดู combo สุดอลังการกันเลย เดี๋ยวดูซิว่าบอสมันจะโหดขนาดไหนนี่บอสก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย และบอสเหมือนจะเป็นธาตุน้ำแข็งด้วย แล้วเราก็เป็นธาตุน้ำแข็งคุณผู้ชมก็คือจะตีกันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ซึ่งมาถึงเนี่ยผมจะเรียกน้องแฮกซอนบันนี่มาก่อนเลยโอ้ยอย่าเพิ่งโจมตีใจเย็นๆสิครับพี่ เรียกน้องแฮกซอนบันนี่มาแล้วก็ใช้ skill combo ต่อเนื่อง ยิงแล้วก็เรียกโดรนเข้ามาจังหวะนี้คุณผู้ชมเมื่อเรียกโดรนมาโจมตีเสร็จปุ๊บสลับมาเป็นน้องแมวของเราปุ๊บแล้วใช้การโจมตีธรรมดาสลับอาวุธอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสลับอาวุธปุ๊บแล้วโจมตีธรรมดาเหมือนเดิมคุณผู้ชมให้เกียรติของเรามีพอที่จะ ulti ได้ อ้าวรู้สึกว่าด่านมันจะโหดเกินไปคุณผู้ชม แตกหมดตี้เปลี่ยนด่านสักนิดหนึ่งเมื่อกี้สู้ไม่ได้ เอาล่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนด่านไปแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมที่ผมบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิง มาถึงก็จะเรียกเฮกซอนบันนี่มาก่อนเลยในการกด อาร์ สอง สลับตัวมาแล้วโดนปาดไปโอ้โหโคตรจะแรงหลบมาหนึ่งที แล้วก็ทำการเรียกโดรนออกมาโจมตีจังหวะนี้แล้วทำการสลับตัว combo ต่อนี่ combo ต่อกับน้องแมวของเราแล้วก็ไล่ตีไปคุณผู้ชมให้ไม่ได้ skill ultimate สลับอาวุธโอเคหลบมาก่อนหนึ่งทีว่ามันตีแรงมากๆเลยว่ะโอ้โหแล้วโดนแช่แข็งหรือวะเนี่ยเอาละได้เวลา combo เออชื่อบึ๊บอาชาเว็บอาเชฟแป๊บอึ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 บแล้วไล่ตีโอ้โหเป็นไงเป็นการ combo ที่สุดยอดมากๆแล้วเราก็ทำการสลับตัวมาเลย แอล สอง สลับมาตัวนี้ตัวนี้คือจะเป็นตัว damage ที่จัดมากๆคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้มีชื่อว่าซิลเวอร์วิงเดี๋ยวมาดูท่าของตัวนี้กันดีกว่าดูท่าของเธอการโจมตีด้วยธนูและโคตรรุนแรงและดู skill กดสามเหลี่ยมนะคุณผู้ชมมันจะบินขึ้นไปและโจมตีกลางอากาศนี่และดู damage คือทำเรื่อยๆคุณผู้ชมแรงมากตัวนี้เป็นไงอลังการสุดยอด skill เขาเรียกว่ายืนไขกลางอากาศยิงแบบเรื่อยๆเนี่ยชาร์จยิงเข้าไปอีกดอกละห้าพัน หกพันลอยขึ้นไปยิงต่อคุณผู้ชมจังหวะจะได้ ultimate สลับตัว combo มาต่อโอ้โหแล้วยิงเข้าไปจังหวะนี้เรียก combo มาเรื่อยๆโอ้โหฟาดฟันอลังการจัดแล้วน้องก็ตาย <laughs> เออนี่เนี่ยยิงเข้าไปดอกละหมื่นเจ็ดโอ้โหเลือดพอโคตรจะเยอะคุณผู้ชมดู combo hit ตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบ combo แบบต่อเนื่องโอ้ยิงกันแบบว่าคอมแทบจะระเบิดโอ้โหแล้วดูมันยิงคืนมาโคตรแรงเออนี่ไงได้เวลา ultimate แล้วซิลเวอร์วิง ulti เข้าไปจังหวะนี้โอ้โหโคตรแรงเป็นไงแล้วยังสวยถ้าไม่ตายยังสวยโอ้ยน้องอย่าเพิ่งตายเดี๋ยว เอออ่ อันที่จริงเนี่ยผมผมแค่แกล้งเล่นแพ้เฉยๆนะคุณผู้ชมเพื่อที่จะเป็นการบอกว่าบอสของเกมนี้เนี่ยมันเก่งขนาดไหนและถ้าเรายืนโดยไม่หลบ skill เนี่ยมันจะเป็นยังไงเออเออใช่ผมจะบอกอย่างนี้ <laughs> แถจนทดลองหมดแล้วมั้งเนี่ยก็นั่นแหละนะคุณผู้ชมถึงผมจะ combo มั่วไปหน่อยแล้วก็หลบ skill ไม่เก่งแต่ถึงยังไงน้อง Pardofelis ของผมก็น่ารักอยู่ดีมันเกี่ยวกันไหมเนี่ยเอาละครับคุณผู้ชมเป็นยังไงกันบ้างกับเกม Honkai Impact 3 อัปเดตใหม่มาแบบเพียบน่าสนใจมากๆและถ้าสนใจเนี่ยคุณผู้ชมก็อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันด้วยซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้คลิป description ของผมแล้วแล้วก็อย่าลืมไปกรอกโค้ดรับของฟรีกันด้วยสุดท้ายนี้ถ้าอยากให้มี อี พี ต่อไปก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยกันละกันนะและส่วนวันนี้ผมโปรเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันเมื่อเราเจอกันไปละจุ๊บจุ๊บ